เรื่องนี้ถ้ากูจะไม่พูดมันดูเหมือนขัดใจกูมากเลย มึงคิดว่าการที่เขาขับรถลากเลสเจ็ตสกีกันไปเป็นพันๆโลนี่เขาไปขับรถเล่นเหรอเขาไปขับเจ็ตสกีเล่นเหรอกูอยากจะรู้จังสวมึงที่มึงได้ตำแหน่งกันมามึงใช้เงินกี่บาท ฮะมึงใช้เงินกันเท่าไหร่กูไม่อยากจะประนามจะมาว่าประด่านะคือมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะสวเนี่ยออกมาน้ำลดแล้วใช่ไหมน้ำลดเลยท่วมเลยท่วมตะตุ่มเดินออกมาได้เลยเหรอเดินออกมาพูดได้เหรอตอนที่น้ำท่วมมิดคอไปอยู่ตรงไหนกันพูดมาได้ยังไงแหมเจ็ตสกีไปขับเล่นขับนั่น เนี่ยเขาเรียกแก่แล้วแก่เลยแก่ไม่พัฒนาแก่ไม่มันสมอง แก่เลอะเลือนคืออะไร พวกกูไม่ได้ว่างขนาดนั้น นะพวกกูอยู่ที่บ้าน นอนทางขาเปิดพัดลมเอาลมเอาแอร์โกไข่ให้ ไข่เย็นฉ่ำไปเลย มันไม่มีใครหรอกที่จะเสียเงินเติมน้ำมันเพื่อไปขับเจ็ตสกีเล่นในพื้นที่น้ำท่วมหาดใหญ่วุฒิภาวะความรู้การศึกษาเขามีมันสมองมีพ่อแม่เขาเลี้ยงมาด้วยนมไม่ได้เลี้ยงมาด้วยน้ำอสุจิเพราะฉะนั้นเขารู้ โอ้โหกูนี่กูไม่พูดไม่ได้เพราะกูก็หนึ่งในนั้น จะมาหาว่ากูแบบโอ้พวกกูดิขับรถถ้ากูจะขับเจ็ตสกีเล่นนะกูไปจัดอยู่ทะเลนู่นไม่มีใครก็มาด่ากูด้วยแล้วกูไม่จำเป็นต้องไปไกลๆถึงขนาดนั้นเหนือลงใต้มึงรู้ไหมกันไปขับรถกันไปกี่ชั่วโมงมึงอยู่ตรงนั้นน่ะมึงเคยโผล่ออกไปดูบ้างไหม มึงง้างไข่ก้าวขาเดินไปดูกันบ้างไหม ไม่พูดไม่ได้หรอกเรื่องนี้มันต้องพูดมันต้องฟาดมันต้องสอนสวมันไม่รู้ภาษีภาษาไงสูงวัยคือแบบสวสูงวัยไงสูงวัยเลยคือแบบ ไม่มีสมองกูบอกเลยนะกูฟาดฟ้องกูมาเลยกูท้า